โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ สิบสี่นั่นเองนะครับผม ซึ่งในตอนนี้ผมก็ได้ทำการ Enchant Mending มาใส่ในดาบเพชรแล้วนะครับผม เขาก็ตั้งชื่อว่า อาฆาตนั่นเองนะครับ ก็เป็นชื่อที่เท่ใช้ได้เลย แล้วก็ตรงข้างหน้านั้นมันคือ Nether Fortress นะครับผม ที่ผมขุดมาตั้งนานเนี่ย โอ้โห เพิ่งจะเจอ Nether Fortress โอ้ย มี Blaze เกิด มี Ghast ด้วย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อันตราย อันตราย เดี๋ยวก็ถอยออกมาห่างก่อน ให้มัน respawn แม่ ซึ่งผมก็ได้ทำการฆ่า Enderman มาแล้วตัวหนึ่งนั่นเองนะครับผม ก็ดับเป็น Ender Pearl นี่เลย โอเค มันไปหรือยังนะ เจ้า Ghast อันตรายมากเลยนะครับผม โอ้ Wither Skeleton อืม เอ่อ ไปตรงนั้นแล้วกัน น่าจะปลอดภัยดี โอเค ก็ได้ในส่วนของ Nether Brick มาเลยนะครับผม มา อืม ต้องขึ้นไปฮะ เอ้ย สวัสดีครับ เจ้า Wither Skeleton นี่ ตายไปซะ โอเค ซึ่งเมื่อมี Enchant Mending นะครับผม มันก็จะทำการซ่อมดาบให้เราอัตโนมัติเองนะครับผม เดี๋ยวจะเปลี่ยนเอาเลเวลที่เราได้เอามาซ่อมอุปกรณ์เองนะครับ โอเค อืม ตรงนี้ ขอขึ้นไปหน่อยครับผม เอา อะไรเนี่ย อันนี้คือขึ้นไปตรงหลังคาหรือ โอ้ โย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าเบส โอเค ผมก็กลับมาแล้ว ซึ่งผมไปทางอื่นดีกว่า โอ้ Wither Skeleton อีกแล้ว ทางไหนมันปลอดภัยบ้างเนี่ยครับ หรือมันไม่ปลอดภัยสักทางเลย แหม่ โอเค ตรงนี้มีทางลงไปข้างล่างหรือเปล่าเอ่ย หรือไม่มีกันนะ ไม่มีเหรอเนี่ย แม่ โอ้โห อันตรายชอบกลเลยนะครับเนี่ย ปักทอดไว้กันดีกว่า โอ้ย มาแล้ว ตายซะ ตายซะ อืม เรียบร้อย โอเค เอายังไงดีนะ แม่เจ้าพวกนี้นี่ มันก็แม่นซะเหลือเกินนะ โอ้ย ตายไป อืม เรียบร้อย โอ้ ลงมาก่อน อืม ติดอะดี ติดเหรอ โอเค มันขวางทางจริงๆเลยนะครับเนี่ย พวก สเกเลตันทั้งหลาย โอ้สวัสดีครับ สไตรเดอร์ โอ้ย ใครตามหลังมา โอ้ย สเกเลตัน ตายไปซะ โอ้ย เบสมา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  โอ้ย ใจเย็นพี่ โอ้ย ใจเย็นก่อนพี่ชาย พี่ชายใจเย็นก่อน โอ้ย ยิงแรงเหลือเกิน โอ้ย มามาลงมาลงมา ลงมาเลย ลงมาเลย ไอ้เบส ตาย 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 เออ ดรอปเบสรอดมา โอเค สวยมาก โอ้ สำรวจ สำรวจยากกว่าที่คิดไปอีกนะครับเนี่ย โอ้ย ไอ้พวกนี้มันโหดจริงๆ มาเป็นที่โล่งอีก โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้วเชียว โอ้ย เจ้าแก๊ส แกนี่มีทุกที่เลยจริงๆ แม่ skeleton อีกแล้ว อย่ามาบ่อยสิ โอ้ย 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 skeleton bedrock มันก็ยิงแม่นเหลือเกิน มา ตรงนี้ อืม ทางตัน โอเค ตรงนั้นก็ Enderman อืม เจ้าเบส มาสิ เจ้าเบส เดี๋ยวรอมันลงมากัน โอ้ย skeleton เหรอ อืม ตายซะ โอเค ดับไปรอดมาเยอะๆเลย เราต้องการเป็นอย่างมาก เดี๋ยวปักทอดกัน กันพวก monster มันเกิดนะครับผม สวัสดีครับ strider มันมีทางลงไปอีกหรือเปล่าเนี่ย อืม โอ้ my god อะไรวะเนี่ย แต่ผมหาทางลงไปก่อน อืม ไปทางไหนกันนะ โอ้ งั้นเจาะลงไปตรงนี้แล้วกัน ใกล้ดี โอเค อืม แม่เจอหีบเลยฮะ โอ้ย เบสเกิดอีก เบสเหรอ เบสเหรอ อืม ตายซะ โอเค โอ้ย อีกแล้ว ยิงแม่นตลอด โอ้ยแค่นั้นมันยังยิงโดนได้ไงวะ มันอะไรกันครับเนี่ยเวอร์ชัน Bedrock เดี๋ยวกันไว้ก่อน โอ้ย ไหนดูซิมีอะไร มีทอง โอเค เอาไงก็ อันตรายจริง รอมากัน ตาย ตาย เออ นั่นแหละ โอเค เหลือแต่เจ้าพวก Wither สินะ มาสิ เจ้า Wither Skeleton นี่ อืม ตายไปซะ โอ้ ข้างล่าง Nether wart Respawn ไปหรือยังเจ้า blaze โอเค respawn ไปแล้ว เดี๋ยวกันห้องไว้กัน กันเจ้าพวก เอ่อ skeleton Wither นี่นะครับ โอเค ผมก็จะขุด Nether wart ไปเลย เราต้องการมาก เอาไปปลูกที่บ้านเรานะครับผม นี่ โอ้ยขุดเร็วจัด Efficiency โอเค โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรมา อ๋อ skeleton อืม ยิงแม่นจังเลยฮะ ยิงแม่นอะไรปานนั้น เอ้ย ตายไปซะ เอาละ แล้วก็เอา soul sand มาให้ฉันซะเถอะ นี่ โอเค เอ้ย ได้มาเยอะแค่ไหนเนี่ย โอ้ ดาบหินเราทิ้งมาเลย เดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นกันเถอะ โอเค ตรงนี้มี Wither Skeleton อีกแล้ว อืม ตายไปซะ ตรงนี้มีอะไรบ้างเอ่ย ไม่มีอะไรหรือ ทำไมถึงเป็นทางตันล่ะครับ โอ้ย โอเค ทางนี้มีอะไร มีรอยแยก โอ้ย เจ้าเบส อืม มา ดักรอเลย โอ้ย เบส เบสไม่มา ไอ้นี่มาแทนอีก ทำไมมันเห็นชัดขนาดนั้นเลยหรือ ไอ้เจ้าพวก skeleton ทั้งหลาย โอ้ย อืม ตายไปซะ เอ้า Enderman ไปไหนครับ Enderman แม่ อุดไว้ก่อน โอ้ ตรงนี้เป็นบันไดขึ้นไปอีก โอ้ย ตรงนี้ แหม อาจจะพลาดก็ได้ โอดไว้กัน อืม โอ้ ก็ใหญ่อยู่แฮะ Nether Fortress ที่นี่ เดี๋ยวผมปิดไว้ กัน Wither Skeleton นะครับผม จะพวก Wither Skeleton เนี่ยมันค่อนข้างจะโหดเลย โอ้ยละ ที่ดักควาย อย่ายืนขวางผมครับ ลงไปเลย โอเค ตรงนี้ไปทางไหนต่อเนี่ย ขึ้นมาชั้นบนเลย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย อืม แรงมาก อะไรเนี่ย โดนไปแค่นัดเดียวจริงๆนะ โอ้ย ตาย โอ้ย แม่ง ลุมยิงกูเกือบตายเลย โอ้โห ขนาดใส่ชุดเกราะเพชรนะเนี่ย นี่ก็เป็นของที่ผมกู้คืนมาได้นะครับผม ก็ที่ขุดกับดาบ enchant ผมก็ไปแล้ว เออ กลับบ้านดีกว่า แม่ง จะตายแล้ว รอดมาได้ไงเนี่ย โดนเบสลุมยิงอย่างเยอะ โอ้ย ไม่น่าเลย ได้กลับมาแต่ของไร้สาระ ดาบทิ้งเลย มาทำไมวะ อืม ทิ้งไป เออ เหลือเบสลอตแค่แท่งเดียวเอง ให้ตายสิ มันเถื่อนจริงๆ โอเคครับ part นี้ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมค่อยไปสำรวจที่ปราสาททีหลังแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้นี่คือของเราไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับผม ผมจะไปหา enchant ดีๆมาใส่เพิ่มเติมนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ บาย